นึ่งไก่ใส่หัวสิงไค ใบมะกรูดตามไป มาลองชิมเด้อจ้า สุกแล้วจะดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงรสชาติ นี่ค่ะ นึ่งจนกว่าจะสุกนะคะ ให้เปื่อยสุดๆเลยค่ะ อกไก่นะคะ เริ่มสุกแล้วค่ะ รอกระหล่ำนะคะ ใต้ข้างล่างนะคะ ให้เปื่อยๆนะคะ เปื่อยที่สุดเลยค่ะ ทานกระหล่ำกับข้าวได้เลยนะคะ ค่ะ นะคะ สุกแล้วค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้เปื่อยกว่านี้นะคะ ก็ต่อได้นะคะ ประมาณ 10-20 นาทีนะคะ